ครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี มิตรรักแฟน เอฟ ซี ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับพี่น้องตามมาจาก อี พี ก่อนเพื่อนๆเขาบอกว่าตอนเราไปซื้อกบนะ เขาบอกว่า ใครร้านไหนขายอาหารป่าเยอะที่สุดเดี๋ยวไปดูคลิปก่อนหน้านี้
ผัดกระเทียมนะ
ผัดเผ็ดกบผัดเผ็ดกบในขอนแก่นห้านร้านไหนเผ็ดแซ่บกว่ามูครับนี่ มีบ่
พ่อค้าขายกบ
พ่อค้าขายกบ ห้านไหนสั่งกบไปหลายกว่ามู
ร้านเฮียเฒ่าแล้วอาหารป่า
เอออยู่อยู่บ้องไหนครับ
ยกได้แม่
อยู่ไอ้บ้านโนนไทร ห้องน้ำบ้านโนน
ชื่อชื่อชื่อร้านว่า
เฮียเฒ่าอาหารป่า
เฮียเท่าอาหารป่าโอ้ตอนเย็นนี้ไปเจอแล้วครับร้าน เฮียเท่า เฮ้ยอันไหนอันไหนอันไหนกันเนี่ยนี่เปล่า โอ้นี่ขายที่ไม่ใช่ นี่นี่ตามมาเจอแล้วพี่น้อง เฮียเท่า โอ้เปิดแค่เขียนแค่นี้เองนะร้านเฮียเท่า ขายอะไรไม่บอกแสดงว่าเด็ดอยู่ ไม่บอกว่ามีอาหารปรุงอาหารป่าเปิด เก้านาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาปิดทุกวันเสาร์วันนี้เรามาวันอาทิตย์พี่น้องเป็นยังไงไม่รู้เก้านาฬิกาห้านาทีตามไปดูสิร้านเฮียเท่าจะเป็นยังไงตาตามโรงเรียนมาพี่น้องมา อยู่ไหนนอเข้าไปย้อนดูมีพี่อีท วงลางสะออนพี่อีทสแต็กแดกตับเคยมาชิมร้านนี้นะ เดี๋ยวมาตามมาดู ก็ การเดินทางของเราเวลาเราไปเจอร้านไหนที่แบบเอ้ยน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ ถามตามตลาดมาว่า ร้านไหนน่าสนใจน่ากิน ตรงไหนตรงนี้หรือเปล่าเธอถึงแล้วมั้งนี่ ไม่ใช่ไม่มีป้ายอ่ะ
ไปอีกมั้งเป็นคลองหนึ่ง
เดี๋ยวนี่นี่นี่
นวด นวดแผนไทย
น่าจะร้านตรงนี้แหละ คือร้านเฮียเท่าเลยป้ายเก่าๆนะ
อ๋อป้ายอยู่ตรงนี้เอง
อ่า เดี๋ยวรอรถก่อน ป้ายเห็นไหมลองซูมดูนิดนึง ป้ายเขียวๆหญ้าขึ้นๆเนี่ยร้านแบบป่าป่าของแท้เลย
ป่ะ
นี่เอาถ่ายดูสิ สังเกตยากเลยนะครับพี่น้อง มีที่จอดรถไหมเนาะ มีคนมา เก้าโมงมีคนมาแล้วเหรอเนี่ย ร้านนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ครับพี่น้อง นี่เหรอ มันก็ไม่ใช่ สามสี่แยก บ้านเขาอยู่นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่ามืดมืดนี่หรือเปล่า มันจะเป็นร้านนี้ครับพี่น้อง มืดตื้อเลย นี่เรามาแบบไม่ได้จู่โจมไม่ได้โทรถามนะว่าแต่ว่าถ้าใครอยากมาก็มีใน search ใน Google ได้ครับใน Google Map นะร้านลุงเท่าเนี่ยอยู่ตรงนี้ลุงเท่า
ร้านเฮียเท่า
เออร้านเฮียเท่าอาหารป่า search แล้วก็มาตาม จี พี เอส ได้เลยนะครับ ตามมาดู โอ้บรรยากาศร่มรื่นจริงๆร้านนี้เขาเปิดถึงสี่โมงเย็นน่าจะตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายๆคนจะเยอะนะแต่ว่าเรามาตอน ตอนเช้าเลยไปตามมาดู อยู่ไหมเนาะโอ้ร้านกว้างขวางเนาะ คนอาหารป่า มืดไหมก็ใช้ได้อยู่นะ นี่มาถึงแล้วพี่น้อง ดูบรรยากาศโต๊ะแบบยาวๆไปเลยแต่ว่า ลุงเฮียเท่าอยู่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวตามไปดู มาดู มาแล้วครับพี่น้องมาถึงแล้วนี่กำลังหม้อต้ม
ค่ะ
อ่าน้ำสต๊อก
ใช่ค่ะ
ร้าน วันนี้เฮียอ้วนไม่อยู่นะครับแกไปธุระบ้างเนาะ
เฮียเฒ่า
ใช่ค่ะ
เออเฮียเท่าผมไปคิดถึงใครนะ
เฮียเท่า <laughs>
พี่ถึงคิดถึงเฮียอ้วนอาหารป่าที่ไหนเนาะร้านเฮียเท่านี่อยู่อยู่อยู่ตรงไหนของขอนแก่นครับนี่
อยู่เอ่อตำบลศิลาค่ะตำ
ตำบลศิลาต
อำเภอเมือง
ัวเป็นคนอีสานบ่
คนอีสานค่ะ <laughs> คนขอนแก่นค่ะ
คนคนขอนแก่นบ่โอ้งามเนาะ มาร้านเฮียเท่านี่
ค่ะ
ต้องสั่งเมนูใดกิน ผู้ใดมาต้องสั่ง
signature กะกบทอด
กบทอด
ต้มกบผัดเผ็ดปลาไหล
อ่า
ซั่วไก่ค่ะ
ซั่วไก่
ค่ะ
เออเป็นแต่แซ่บอยู่เลยเนาะ
ซั่วไก่
ซั่วไก่บ้านบ่
ใช่ค่ะ
ใส่อย่างแน่ซั่วไก่บ้านนี่
ใช่ซั่วไก่บ้านมันจะมีเครื่องอ่อมมี
มีต้มเป็ดอย่างบ่
มีมีค่ะมี
ต้มต้มเป็ดอย่าง
ต้มเป็ดปลาไหลค่ะ
อ๋อนี่นะเห็นเห็นอยู่นี่นี่ได้บ่เป็นเป็ดเลยพี่น้องเขาเลี้ยงมาข้างหลังเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็น ค่ะ
ต้มเปรตปลาไหลต้มเปรตกบ
ใช่ค่ะ
โอ้ ผัดเผ็ดหมูป่าเนาะ
ค่ะ
มีอะไรอีก มี
ผัดเผ็ดปลาไหล
ผัดเผ็ดปลาไหล
ปลาบึก
แกงป่าปลาบึก หรือว่าต้มยำ
ต้มยำปลาบึก
ต้มยำปลาบึกอ๋อที่นี่อะไรเนี่ยหอมๆเนี่ย
อันนี้ผัดเผ็ดค่ะผัดเผ็ดหมู
โอ้หอมมากเลย <laughs> อยู่กระดังยังได้กินนะครับ
<laughs> ค่ะ
ร้านนี้เปิดเก้าโมงถึงสี่โมงเย็น
ใช่ค่ะห้าห้าโมงเย็น
คนจะ คนจะเข้าเยอะตอนไหนครับเยอะสุดเนี่ย
ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงเนาะ
ค่ะ
อ๋อข้าราชการข้าราชการเนี่ยเขาก็มากินของป่ากันเนาะ
ใช่ค่ะ
กินอะไรดีเธอวันนี้ อ่าแต่ว่าเรามีกบอยู่อ่ะขอเอาเป็น ผัดต้มเปรตปลาไหลอ่ะ
ต้มเป็ดปลาไหล
ต้มเปรตปลาไหล
ที่ร้านมีเมนูหลากหลายนะครับวันนี้เราก็เลยสั่งต้มเปรตปลาไหลมาลองชิมดูครับแล้วก็มีเมนูซั่วไก่บ้านครับแล้วก็มีเมนูตามฤดูกาลนะครับวันนี้น้องเขาบอกว่ามีปลาหลดทอดกระเทียมครับซึ่งอร่อยมากเลยนะครับพี่น้องแล้วก็สั่งผัดชาปลาบึกไปอีกจานหนึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูในครัวกันครับ
เชฟเขาเป็นคนขอนแก่นปะ
ขอนแก่นจ้ะ
ซื้ออย่างจ้ะ
ซื้อปลาจ้ะ
ซื้อปลา
จ้ะ
น้องปลากินน้องปลากิน หมูป่าเนาะ
จ้ะ
<laughs> ว่าจะเล่นมุก <laughs> จำไม่ได้โอ้เป็นหอมแท้พี่น้อง แสดงว่าเมนูนี้เด็ดนะเนี่ย นี่โรยด้วยใบโหระพาหอมๆเลยพี่น้อง อืมแต่ปกตินี่เฮียเท่าจะเป็นคน
ใช่ค่ะเฮียทองเป็นคน
เป็นเป็นคนเป็นเชฟเอง
ผัดเองค่ะ
อืม แกไปเที่ยวบุญออกพรรษาวะไปดู บั้งไฟ ไปดูเขาแห่เรือไฟที่นครพนมหรือเปล่า
แกกลับบ้านค่ะกลับบ้านที่ร้อยเอ็ด
อืม อืมครับ นี่อะไรเป็นสวกนี่สวกไก่ป่ะครับนี่
ใช่ค่ะอันอันอันนี้เครื่องต้มเป็ด
งอต้มเปรตปลาไหลครับพี่น้องอืม นั่นเลยสวัสดีครับนี่ลูกสาวป่ะครับ
ไม่ค่ะพนักงานเหมือนกัน
อ๋อจ้ามาเริ่มมาเริ่มโอ้พนักงานหลายเนาะ อืมเนี่ยเสิร์ฟละ ตอนนี้เรามากินข้าวก่อนพนักงานกินนะวันนี้นะ
เป็นไร
จ้า ผัดเผ็ดหมูป่าพี่น้อง
ควร เป็นยังไงหอมมาแต่ไกลเลย
ผัดเผ็ดหมูป่า
แต่แซ่แท้เอียนี่
ผัดเผ็ดหมูป่า
ของภายนอก
ของพนักงานครับ
เอา
ของเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
ของเจ้าหน้าที่
อืม
โอ้ นี่เป็นเมนูอะไรนี่ มีไหมว่า
ต้มเปรต
อื
อ่าต้มเปรตปลาไหล
ม
ต้มเป็ดซั่วไก่ปลาผัดชาหลดทอดนะคะ
โอ้
คุณยาย คุณยายหลดทอดค่ะ
โหลดทอดโหลดทอดอ่า อยากกินนะปลาปลาโหลดทอดเนี่ยอาหารตามฤดูกาลครับ
ใส่อันนี้
เฮ้ยที่นี่เขาก็ใส่ดีปลีเหมือนนาเล่เลยเนาะ
ดีฟรีค่ะ
ครับ
ขอน้ำซุปเนี่ยค่ะ
น้ำสต๊อกกำลังต้มหลังบ้านเลยน่ะ ยังไม่สุกอ่ะ
ส่วนมากเราจะปลูกเองทั้งหมดเลยพวกสมุนไพร
อ๋อ ต้มเปรตใส่ดีปลีสดด้วยเหรอครับ
ใส่ค่ะ
อ๋อ
เพื่ออรรถรส
อ๋อ
รสชาติ
โอ้ดูพริกแกงเขาเนาะ
โอ้ พริกแกง
เครื่องอ่อมค่ะ
เครื่องอ่อม
เครื่องออมอืม
อืม
รู้ไหมครับว่าร้านเฮียเท่าเนี่ยเปิดมากี่ปีนะครับ
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีโอ้นี่พริกพริก พริกอย่างนี้ก็ดีนะเวลาจะได้ทำมากินบ้างพี่น้อง
พริกทอดค่ะ
พริกทอดโอ้ใส่ทั้งพริกทอดนี่เป็นเมนูไหนครับ
อันนี้ซั่วไก่ค่ะ
ซั่วไก่โอ้ใส่ใบ
ป้าโต
ใส่ใบนั่นด้วยเนาะไอ้ อะไรเมื่อกี้ ผัก ผักผักขึ้นช่ายเหรอ
โอ้ ใส่น้ำปลาร้า
แล้วน้ำปลาร้าครับ ปัดโทนัวนัว มันเป็นยังไงเนาะซั่วไก่ใส่ใบ เขาใส่ทั้งพริกสด อืม แล้วก็เขาใส่ก็
โอ้หอมปลาแดกไปยังไง
อืม เดี๋ยวดูหน่อยนะ เผื่อจะได้แอบสูตรเขามีเครื่องเครื่องอ่อมนะครับแล้วก็มีแต่เขาเขาใช้ใบนี่เป็นหลักพี่น้อง แปลกเนาะปกติอ่อมน่าจะใส่ใบชีลาวหรือว่าใส่อันนี้เนาะ นี่เขาใส่ผักไอ้ ขึ้นช่าย
ต้องลองดู
เออต้องลองดู นี่พี่น้องดูปลาโทนี่เลย ก็เมนูแรกครับนี่พี่น้องต้มเปรตใส่พร้อมกันไปหมดเลยเนาะทั้งข่าตะไคร้ใบมะขาม เกลือ พริกสดแล้วก็มีพริกแห้งครับทอดอืม ที่นี่สั่งสี่เมนูก็จะทำตั้งเตาพร้อมกันสี่เตาไปเลย อ่าก็ไวดีนะครับ แต่อยากเห็นอ่อมอะไรนะที่ใส่มะละกอเมื่อกี้นะอ่อมไก่นะซั่วไก่อืม น้ำมะขามเปียก ทำด้วยน้ำมะขามเปียกเข้าไปหน่อยต้มเปรตครับ จริงๆต้มเปรตนี่ผมแนะนำให้กินตอนเย็นหรือตอนเที่ยงนะ มันจะแบบมันต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องมีน้ำลำไยน้ำมะตูมน้ำอันนี้ช่วยหน่อยสนับสนุนการทานของเรา ไปแล้ว ผัดฉ่าเอาปลาบึกไปลวกก่อน ชิ้นใหญ่ๆเลยครับพี่น้องนี่ซั่วไก่ก็ไก่แบบชิ้นใหญ่ๆให้อย่างนี้เลยนะ นะ บึกปลาบึกก็แบบตัวใหญ่ๆไปเลย อืม เบ่งกันครับ ตัวไก่เรา ก็ผักลงไป เมนูนี้ต้องปิดแล้วพี่น้อง ของแท้แน่นอน นี่ ช่วงนี้ปลาหลดที่ทางทางอีสานเนี่ยมีเยอะอยู่เนาะช่วงนี้เนาะ ที่ ครับ ปลาหลดเอยปูนาเอยเต็มตลาดอยู่เมื่อกี้ไปเดินมา พี่น้องมาดูหน่อย ออมไก่เรา โอ้แซ่บอยู่พี่น้อง ทอดปลารสกินกับข้าวเหนียวครับพี่น้องโอ้จะแซ่บบ่ ก่อนจะไปรับประทานอาหารให้ดูนี่เบอร์โทรกับ เบอร์นะก็แล้วก็เมนูราคาอาหารครับนี่พี่น้อง เมนูไก่บ้านเมนูซี่โครงทอดกระเทียมนี่เมนูราคาประมาณนี้ นี่ มาแล้ว ผัดชา ปลาบึกครับนะ อืมมาดูเทคนิคการผัดฉาที่นี่นะครับเขาใส่ผักลงไปก่อนแต่ว่าปลาเมื่อกี้เราก็ไปลวกพอสะดุ้งอ่าให้พอสุกพอดีแล้วก็เอาผักลงไปเลย อ่า เนื้องั้นปลามันจะเละไปเนาะอ่านี่ครับเทคนิคในการทำผัดฉาครับ แล้วก็ตามด้วยปลาบึก ชิ้นใหญ่นะชิ้นเล็กครับปลาสดมากเมื่อกี้ แล้วก็คุกกิ๊กคุกกิ๊กเลย อ่า ข้าวได้ กับแกล้มนี้ไม่ต้องพูดถึง ปลาโทพี่น้องเมนูเรา โอ้เมนูแรก มาแล้วพี่น้องนี่ ปลาหลดทอด เรามีกระเทียมโรยน่ากินมากดูนี่อืมดู นี่ครับเมนูแรกโอ้นี่หอมมาก โอ้น่ากินเนาะกินกับข้าวเหนียวกินกับน้ำจิ้มแจ่วนี่ใช้ได้เลย เมนูที่สองคือเมนูนี้ราคาอาหารก็โอเคแต่ว่าเขาให้เยอะนะนะครับนี่มาดู ผัดชาครับพี่น้อง ผัดชาปลาบึกนะครับ นี่โอ้เมนูที่สองเรา น่าน่ากินมากที่จริงเมนูพวกนี้ผมว่า เอามากินกับ เป็นตอนเย็นๆตอนบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีนะถ้าตอนเช้าเน้นกินกับข้าวไปนะครับเดี๋ยวเราดู ซั่วไก่กับ ต้มเปรตปลาไหลกำลังตามมาครับพี่น้อง
ต้มเป็ด
ปลาโถนั่นได้จานใหญ่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวกินมาเด้อโอ้นี่แหละครับ
ซั่วไก่จ้ะ อันนี้น้ำซุปเลยค่ะ
ซั่วไก่บ้านพี่น้องดู โอ้กินเบิร์ดบ่ล่ะวันนี้นี่ เขาก็ได้หลายอีหลีนี่ซั่วไก่นะแล้วก็ ตอนขั้นตอนในการทำเนี่ยเขาก็จะเอาไก่เนี่ยไปรวมกับเครื่องที่เขาทำไว้นะครับมีเส้นมะละกอ เออขึ้นช่ายมันเข้ากันตรงนี้อยู่เนาะ ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันครับเอากลิ่นของขึ้นช่ายแล้วก็มีมะละกอทำให้ไก่เรานุ่มขึ้น แล้วน้ำจากการที่เอามาซั่วไก่เนี่ยเขาก็จะได้มาเป็นน้ำซุป นี่ แล้วก็เอาน้ำซุปเนี่ยมาซดด้วยนะครับตัวนี้คือแถมนะครับเป็นซุปของซั่วไก่ อ่านี่โอ้มได้เยอะคือเมนูพวกนี้กินกันสี่ห้าคนได้สบายนะครับ ไม่ได้จานเล็กจานใหญ่
จ้าต้มเป็ดปลาไหล
ปลาโท กินเบิร์ดบอพี่น้อง เบิ่งก่อน ต้มเปรตปลาไหลนา
ใส่ใบกะแยงเนาะ
อันนี้แถมกรรไกรเหรอ
ตัดค่ะตัดปลาไหล
ตัดตัดปลาไหลนะ
ค่ะ
โอ้เอาไปน้อง จ้า นี่พี่น้องมาดูใกล้ๆหน่อยนี่นี่
ตักดู
โอ้โหต้มเป็ดที่นี่เขาโรยผักกระแยงหอมอ่ะ นี่ ผักกระแยงเยอะๆเลยแล้วก็ปลาไหลตัวไซส์สวยครับพี่น้องดูนี่ โอ้เห็นปะ ปลาไหลไซส์อย่างนี้เลย แต่ว่าความแปลกคือนี่ ตกใจ เขามีกรรไกร
ตัก
เพื่อที่จะมาตัดกินปลาไหล แปลกดี เอากรรไกรมาตัดกินต้มเปรตปลาไหลครับอุ้มหม้อใหญ่ น้องเนี่ย หอมมากกินของผักกระแยงขออนุญาตซดน้ำแกงดูก่อนนะ ขออนุญาตซดน้ำแกงดูก่อน อืมแล้วกินยังไงวะอยากจะกินเป็นตัวเลยนะแต่มันร้อนมากอะเธอ
ตักใส่จานเลย
ก็ผู้จัดการเขาไม่กินปลาไหลครับ
ค่ะ
เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงไปนะ นี่ดูดูดู ต้องโชว์เป็นตัวโอ้แตกงูแตกงะคนเหนือว่ะดู ดูท้องมัน เขามาต้มเปรตนี่ไม่ต้องไปผ่าท้องผ่าไส้อะไรนะครับคือเอามาขังไว้วันสองวันแล้วก็เอามาทำต้มเปรตได้เลย นี่พี่น้อง ต้มเปรตปลาไหลเฮียเฒ่าขอนแก่นครับว้าว มาก่อนจะกินปลาขอซดน้ำแกงก่อน ซึ่ง เคยทำกับนาเล่นะก็ไม่เคยเห็นนาเล่ใส่ผักกระแยงนะมันจะเข้ากันตรงไหนเดี๋ยวชิมดูเนาะ อืม อันนี้ขอชมอันนี้ขอชมว่า เมื่อกี้เห็นสูตรเขาละมีพริกสดพริกแห้งใบมะขาม ข่าตะไคร้พริกแห้งยี นะแต่ตอนการปรุงนี่ไม่เห็น อืมชิมไหมเธอ อันนี้เดี๋ยวโรงเรียนจดลิขสิทธิ์แน่นอน ถ้าไปต้มเป็ดแล้วรสชาติเนี้ยถือถือว่าใช้ได้ ผมเป็นนักชิมที่ชิมแล้วก็ปีได้อะ แต่ว่าเออแต่ แต่เราไม่รู้ว่าต้นแบบเป็นยังไงถ้าเราได้ชิมเราเห็นต้นแบบแล้ว ได้ได้ได้
ไปเฮ็ดสู่น้าเล่กิน
อืม
พอดีแต่ไปต้มใส่งาน
ผักกระยงอืม
บุญ อุ๊ย
อืม
แม่นบ่ล่ะ ต้มใส่งานบุญบัดนี้
อืมแซ่บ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  เข้ากันนี้ดี ผักกระแยงกับปลาไหล มาพี่น้องเด้อเดี๋ยวชิมมึงเด้อ ขออนุญาตใช้มือเลยเด้อ ดู อืม โอ้มันร้อนมากอะเธอ กินยังไม่ได้พี่น้อง นี่ ดูเนื้อดูเนื้อปลาไหลอะดูดูเนื้อเนี่ยดูดู มีไส้ออกมาอย่างนี้เลยดู ท้องครับ ปลาไหลนาเด้อปลาไหลขอนแก่นเด้อ อืม อร่อย อืม ปลาไหลไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ดู อืม ต้องแซ่บ ไปเจอเสพพวงดีพอดีครับพี่น้องเมื่อกี้ อืม ครับฮะ อันนี้มาต้องสั่ง อันนี้มาบอกเลยต้องสั่ง ไม่กินปลาไหลก็กินกบหรือเปล่าไม่รู้ลองสั่งดูอันนี้อร่อยจริงอันนี้ให้เต็มเลยครับนี่นี่ให้เต็มแซ่บแท้ อยากกินรสชาตินี้มานานไม่รู้ว่าทำออกมารสชาติจะออกแบบนี้ครับแล้วนี่ ผักใบแมงลัก ให้เต็มแซ่บมากอันนี้ที่หนึ่ง number one ผ่านเลย มามาดูเมนูที่สองเรา เอาเลยให้ดูก่อนเขาเสิร์ฟพร้อมกับ แจ่วพริกแห้ง นะครับพี่น้องแล้วก็เขาก็เสิร์ฟให้พร้อมกับ พริกน้ำปลา อ่าเป็นพริกกะเหรี่ยงเม็ดเล็กๆแล้วก็มีซอสพริก ซอสมะเขือเทศให้เออกินกับอะไรเนี่ยซอสมะเขือเทศอ๋อกินกับปลาโหลด อืม เดี๋ยวขอชิมอันนี้อีก นี่เป็นน้ำซุปของการซั่วไก่นะครับลองชิมน้ำซุปก่อนก่อนจะกินไก่ อืม มันออกจะออกเหลาๆหน่อยออก ประมาณว่าเป็น อืมรสชาติดีครับใช้ได้ อร่อยอร่อยเดี๋ยวชิมดูก่อน นี่ก็มาดูหน่อยเวลากินก็นี่เลยครับ โอ้เครื่องในไก่เขาใส่ให้เป็นพวงนี้เลยนะ เมนูนี้ก็ราคา ถือว่าโอเคเพราะว่าได้เยอะครับให้ไก่เป็นตัวเลยนะคิดดู เนี่ยสั่งจานหนึ่ง แค่สับแล้วไก่เป็นตัวครับพี่น้อง ชิมดูด้วย อืม ว่า แปลกนะมีมะละกอ แล้วก็มี ขึ้นช่าย เป็นเครื่อง อืม อร่อยทาน ก็ถือว่าใช้ได้มากเลยแต่วันนี้ให้ที่หนึ่งเลย มาชิมดู ผัดชาปลาบึก ปลาบึกนี่ก็ให้แบบเนื้อแบบเน้นๆดู ดูเนื้อปลาบึกครับ เน้นๆ อันนี้เป็นกับแกล้มนี่คือสวรรค์บ้านทุ่งเลยแหละ อืมว่านี่ อืมใช่ บอกยังไงเดียว ออกไปทางไหนลืมแต่อร่อย โอเคครับพริกพริกแกงแกใช้ได้ครับ ของพวกนี้อยู่ที่พริกแกงนะ แล้วก็ใส่ดีปลีสดเหมือนของนาเล่ครับพี่น้องใช่ไหมดีปลีสดนะครับ กินแล้วออกเผ็ด เขาใส่ทั้งดีปลีสดแล้วก็ใส่ทั้งเม็ดพริกไทย อืม โอเค ดี อ่ะ นี่ อันนี้นี่ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีผู้เฒ่าแห้งมากนะ ผู้เฒ่าคนแก่นี่ชอบมาก ปลาหลด ทอดกระเทียมครับ อืมทานได้ทั้งก้าง อืมโอ้อันนี้อร่อยมาก ทำยังไงเมื่อกี้ไม่ได้ไปแอบดู อืมนี่อร่อย น้อง จิ้มกับซอสหน่อย ทานทั้งตัว อืม อันนี้อร่อยมาก อันนี้ก็ที่หนึ่งเลย number one เลยอาหารท้องถิ่นครับ อาหารตามฤดูกาล โอ้นี่ให้เต็ม อร่อยมาก ไม่คิดว่าทอดแล้วเอากระเทียมมาโรยอย่างนี้จะอร่อยขนาดนี้ครับ แล้วข้าวหมักบอกเค็มนิดๆแล้วปลาหลดนามันออกมันๆกระดูกเคี้ยวได้แบบกรุบๆไปอืม นี่ number one number one number one อืม ครับอืม แซ่บ อืมฉ่ำๆเลย แล้วเขาใช้กระเทียมไทยนะครับ เทคนิคการทำพวกนี้น่าจะเป็นกระเทียมไทย กระเทียมไทยมันก็จะทำให้เวลาเราทอดกระเทียมต้องใช้กระเทียมไทยถ้าใช้กระเทียมจีนมันจะไม่อร่อยบางทีมัน กระเทียมจีนมันใหญ่ไปบางทีทอดแล้วมันไม่กรอบด้านในอันนี้มันจะกรอบๆเลยคือต้องเน้นที่กระเทียมไทยครับ อืม อืม แซ่บแซ่บอ่ะ เดี๋ยวให้ผู้จัดการลองชิมดูว่าเมนูไหนถูกใจบ้าง เอาล่ะเด้อชิมเลยเธอจะได้ จวดจวดด้วยกัน สดายมาตอนแรงๆเนาะ
ขอชิมผัดชาปลานี่ก่อน เป็นตาแซ่บไหมหอม
ใช่ได้นะโอเคเลย ปลาไหลนี่น้ำแกงนี่เชื่อจะจ้ำใส่นี่ ไปโห เสร็จแน่นอนอะเมนูเนี่ย
อืม
ก๊อปปี้ไว้ละ
ผัดชา
เนื้อปลาไหลก็
อืม
ปลาไหลนาแท้ๆ
เนื้อปลาหวานมาก
ลองชิมน้ำแกงได้ไหม อยากให้ลองชิมดู เผื่อกลับไปพี่จะบอกว่าต้มเป็ดปลาไหลให้กินหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ไปเอาไปเอาปลาไหลบ้านพญาจิตมาให้กินหน่อย
อืมอืมอืมไม่ค่อยหรอก
ต้องชิมแล้วให้มันติดผักกระแยงเข้าไปหน่อย เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงอ่ะ
โอ้
เป็นไง
อร่อยเปรี้ยวหอม
อืมเปรี้ยวๆแล้วก็มี ผักกระแยงเนาะ
เออเข้มข้นอ่ะ ต้มใส่น้ำปลาร้าด้วยไหมเนี่ย
เมื่อกี้ไม่ได้แอบดูใส่หน่อยแล้วบ้างนะ
นัวดีไหม นัวบอกไม่ถูก ออกเปรี้ยวๆ ซั่วไก่เป็นไงบ้าง
กินบัว
อืม ซั่ว
ขึ้นช่ายมันชูอยู่นะเนาะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องเป็นผักชีลาว
ซั่วไก่ก็ สิว่าอ่อมก็บ่แม่น เออแปลกดีว่ะคล้ายๆอ่อมกับไปครึ่งหนึ่งก็บ่แม่น ซั่วไก่ ป่าดีเนาะ
ชิมดูปลาโหลดหรือยัง
อืม ซั่วไก่บ้าน
ที่แรกว่าจะไปกิน อาหารที่เขื่อนอุบลรัตน์นะวันนี้เขาจะมีเล่นน้ำกันที่เขื่อนอุบลรัตน์มีเจ็ตสกีมีอะไรที่ที่เขื่อนอุบลรัตน์แบบแต่ว่า คงไม่ได้ไปหาปลาที่เขื่อนอุบลรัตน์ละ ที่นี่ก็น่าจะ ถูกใจละ
ได้หลายค่ะ
อืม
ได้หลายหลาย
อืมแต่ละเมนูนี่คือ กินอิ่มมากันสี่ดูโต๊ะเขา ลักษณะของโต๊ะเขาต่อแถวยาวๆ คือมาส่วนมากเขาจะมากัน เป็นกลุ่มเป็นคณะเนาะ
ค่ะเป็นครอบครัวใหญ่
มาเพื่อนมีฝูงมากินกัน
ๆอันเนี้ยใช้ได้อยู่นะเนี่ยผัดชาเนี่ย
โอเค อาหารถือว่าโอเคเลยครับ กำลังติดใจกำลังก๊อปปี้สูตร
แต่ปัดต้มปลาไหลแม่แซ่บอยู่ได้ต้มเป็ดไหม
อะไร เนาะ คักดู โอ้โซลามีแห้งไหม
เอาไปต้มต้มปลารสต้มปลานั่นนะปลายอนนะ
เนาะ
ต้มออกมาจั่งซี้แหละ
เออ เออใช่ เดี๋ยวเจอปลาน้ำโขงมาต้มอย่างนี้เลย
อืม อันนี้มันเป็นแดดเดียวไหม
ฮะ ปลาสด
เหมือนปลาเหมือนปลาหลดแดดเดียวเลยอ่ะทำไมเขาทอดได้กรอบ
แล้วหมักได้พอดีเนาะ
มีกลิ่น มีหอมหอม นึกว่าปลารสมันมันบ่น่ะเนี่ย
อืมปลาหลุดนาแท้
อืมแซ่บ
แซ่บแท้กินได้ทั้งตัวเลยไม่ต้องเหลือเลย
อืมอันนี้แซ่บ
อืม
อืม
แล้วกระเทียมออกแบบหึงอ่ะ
ไม่มีกลิ่นคาวเลย ไม่มี ไม่มีกลิ่นปลาหลดอ่ะ มันหอมไปเลยอ่ะ มัน
อืม
ใช้ได้ใช้ได้
ถูกใจอยู่ จะกินกับข้าว ขาดอะไรไปบางอย่างอยู่แต่มันก็ยังเช้าอยู่
ต้องมาตอนเย็น
อืมตอนบ่าย
ช่วงบ่ายพอดีเลย พักเที่ยง <laughs>
อืมอ๋อมันก็ได้กลิ่นของอันนั้นชูเรื่องของผักนั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยเด็ดจริง ดูพริกน้ำปลาเขาสิ
ซั่ว ซั่วไก่ก็อร่อย
ถ้าลองกินกับพริกน้ำปลากินกับปลาโหลดดู
อะไร
น่าจะเข้ากันดีมาก
แต่ปลารสแซ่บอีหลี
อ่ะเดี๋ยวลองลองใช้นี่หน่อยสิเวลาอยากจะกินส่วนไหนอย่างงี้นะ มา
อืมลองเบิ่ง
ที่เด็ดของร้านนี้ต้องใช้กรรไกรในการกินต้มเปรตปลาไหล เฮียเฒ่า เออ เหมือนไปกินสตงสเต็กอะไรเลยเนาะ มีกรรไกรอย่างเงี้ย เหมือนไปเวียดนามคนเวียดนามเขาใช้กรรไกรตัดอาหารนะ เออดีอ่ะ เอออย่างนี้กินง่ายเนาะนั่นน่ะ อืม
อืม
จะไปหาซื้อมาบ้างละ
อะไรกรรไกร
อืม บ้านเรามีเป็นกรรไกรธรรมดาไง เดี๋ยวไปเวียดนามก่อน น่าจะขายที่จีนหรือเวียดนามแบบใหญ่อย่างเงี้ย
มันต้องใหญ่ๆแข็ง
อืม งามมาก Made in Japan คุณนะ
ๆอืม
อืม อืม แซ่บแซ่บพี่น้องนะ
ให้ได้ให้ได้
ขอตัวกินก่อนแป๊บหนึ่งครับแซ่บแซ่บ
ค่ะ เด็ดทุกทุกเมนูเลยแต่ละอย่างแตกต่างกันไปเนาะ
แซ่บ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 
เจ้าเนี่ยเลิศ น้ำซุปมันเลิศมาก
มาขอนแก่นรอบนี้ก็ได้ชิมบรรยากาศอาหารป่าถือว่าถูกใจมากครับโดยเฉพาะเมนูต้มเปรตปลาไหลลุงเด่นว่าให้เต็มครับรสชาติอร่อยถูกใจนะแน่นี่ก็นั่งกินไปคุยกันไปเรื่อยเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเลยนะครับพี่น้องมีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมาชิมดูนะครับถูกใจแน่นอนอร่อยแซ่บๆเลยครับพี่น้อง
สุดยอดความอร่อยอิ่มนะครับ มาขอนแก่นก็ลองแวะมาชิมได้ search ใน Google เลยครับพี่น้องอ่า Google พามาถึงที่เลยแวะมาชิมเลยนะโดยเฉพาะขาดไม่ได้ ต้มเปรตปลาไหลร้านนี้แซ่บนัวชื่นใจมากอร่อยมากเลยครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าเดี๋ยวจะพาไปสวีวีวีไหนไม่รู้ต่อเราจะรอไป ถึงพรุ่งนี้เราจะเดินทางกันต่อนะครับสำหรับ อี พี นี้โรงเรียนขอตัวไปแล้วพี่น้องเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ แซ่บๆ